นินิทานเรื่องอะไรน้องโรส
ซนเหรอ สามเหมียวแสนซน
อืมสามเหมียวแสนซนอ่ะมาดูนิทานสามเหมียวกัน สามเหมียวมีชื่อว่าอะไร
โจเต็มโจนวลโจนิน
โอ้อุ๊ยเจออะไรเนี่ย
เจอเชือก
เจอเชือก อ่าเอาเชือกมาเล่นอะไรกันเนี่ย
มาเล่นรถไฟ
รถไฟรถไฟร้องยังไง
จะจะปุ้นปุ้นจะจะปุ้นปุ้น
จักรจักรปุ้นปุ้นจักรจักรปุ้นปุ้น อุ๊ยอุ๊ยจะเป็นอะไรเนี่ยเชือกเป็นอะไรเนี่ย
เชือกขาด
เชือกขาดเลยใครกระเด็นใครกระเด็น
เจ้านวลเจ้านิน
อุ้ยหมวกล่ะหมวกล่ะ
หมุดหล่น
หมวกหลุดเล
หมุดหลุดแม่
ย อ้าวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อนวล
นวลบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาโดดเชือกกันดีกว่าใครแอบมองเนี่ย
เจ้าแต้มเจ้านิน
อู้เจ้าแต้มเจ้านินเจ้าแต้มเจ้านินบอกอยากเล่นด้วยนวลแบ่งปันไหมนวลแบ่งปันให้ใคร
แบ่งปันให้นิน
แบ่งปันให้นินอ่ะแบ่งปันให้ใครอีกเนี่ย
แบ่งปันให้แต้ม
แบ่งปันให้แต้มแต้มเอาเชือกสะกิดให้หมวกหล่นด้วยเดี๋ยวดูนะ อุ๊ยสะกิดแล้วหมวกไปติดเลยหมวกติดต้นไม้เชือกอะเชือกเป็นอะไรเนี่ย
เชือกขาด
เชือกขาดเลย เห็นไหมเชือกขาดเลยอ้าวเชือกขาดแล้วคราวนี้ ชื่ออะไรเนี่ยคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อนิน
นินกับใคร
ชื่อนวล
นินกับนวลบอกว่ายังไง เอามาเล่นเกมอะไรลูก
มาเล่นเกมนวลมาเล่น
มาเล่นเกมไต่เชือกกัน เชือกขาดไม่เป็นไรเอามาเล่นเกมไต่เชือกจังใครเล่นเนี่ยใครเล่นเกมไต่เชือก
หอยทาก
หอยทากมีใครดูด้วยมีใครดูด้วย
มี กระต่ายมีงูมีลิงมีจิ้งจอก หมีและก็หมี
โอ้โหสนุกกันใหญ่เลยเล่นเกมไต่เชือกสนุกจังเลยเห็นไหมเห็นไหม มีกี่ตัวนับดิเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อืมเหมียวสามตัวสนุกกันใหญ่เลยเห็นไหมไม่ร้องไห้ด้วยเชือกขาดก็ไม่ร้องไห้เก่งไหม เก่งไหมเก่งจังเลยตบมือหน่อย